ตรังเนี่ยมีศักยภาพในเรื่องของการเกษตรนะครับ นอกจากมีพื้นที่ปลูกยางพาราและก็ปาล์มน้ำมันแล้ว พืชเศรษฐกิจที่สำคัญด้านการเกษตรของเราก็คือพริกไทยนะครับ พริกไทยตรังครับพันธุ์ปะเหลียน หรือพันธุ์ยอดแดงและยอดม่วงเนี่ยของจังหวัดตรังเนี่ยเราพบว่าเป็นพริกไทยพื้นเมืองดั้งเดิมนะครับค้นประวัติเนี่ย ปลูกสมัยตั้งแต่รัชกาลที่ห้าแล้วก็ส่งขายที่เมืองปีนังนะครับทำให้พริกไทยตรังเนี่ยมีชื่อเสียงมามาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับแล้วก็คุณสมบัติเด่นของพริกไทยตรังนะครับก็คือในเรื่องของการเผ็ดร้อนมีรสชาติเผ็ดร้อนแล้วกลิ่นหอมฉุนนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติหลักของพริกไทยซึ่ง ในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยเรามีปลูกทั้งสิบอำเภอ นะครับพื้นที่ปลูกพริกไทยประมาณร้อยกว่าไร่นะครับมีเกษตรกรอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าไร่ แต่พื้นที่ที่ปลูกเยอะนะครับแล้วก็มีคุณภาพที่เราลงไปส่งเสริมก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอย่านตาขาวและอำเภอปะเหลียนนะครับ ในการส่งเสริมเนี่ยเราส่งเสริมพริกไทยตรังให้ได้เป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเราได้ จี ไอ นะครับจากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์แล้วนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่เราจะส่งเสริมในเรื่องของการปลูกนะครับพริกไทยในเชิงของคุณภาพมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ที่ปลูก ทดลองแปลงนะครับในการปลูกเพื่อจะเป็นพริกไทยอินทรีย์หรือออร์แกนิก นะครับก็อยู่ในพื้นที่อำเภอย่านตาขาวนะครับแล้วกำลังจะขยายพื้นที่ไปในส่วนของการส่งเสริมเนี่ยมีทางมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยมาช่วยดูในเรื่องของคุณภาพมาดูในเรื่องของการแปรรูปนะครับคุณสมบัติเด่นอีกอันหนึ่งในเชิงสุขภาพของพริกไทยก็คือในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารในเรื่องของการทำให้โลหิตหมุนเวียนได้ดีซึ่งอันนี้เป็นคุณสมบัติเชิงของสุขภาพที่ทางมหาลัยได้มีการวิจัยแล้วซึ่งในอนาคตต่อไปเนี่ย เราจะทำนอกจากที่เราจะเอาพริกไทยไปทำในเรื่องของอาหารแล้วเรายังจะทำพริกไทยในเรื่องของเชิงสุขภาพนะครับตอนนี้เราได้ไปทดลองทำเป็นชาพริกไทยนะครับเพื่อผลิตขาย แล้วณขณะนี้เนี่ยกำลังส่งเสริมทางพริกไทยตรังให้เป็นทั้งสินค้าโอท็อปอีกด้วยนะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการตลาดเรามีเป้าหมายว่าถ้าเราทำเป็นออร์แกนิกหรือเป็นพริกไทยอินทรีย์ได้เนี่ยเราก็จะมีเป้าหมายที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศได้ด้วยครับ
ที่อยู่ในโรงงานว่าไม่ใช่